นะครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลอง เอาไม้ใส่เพื่อที่จะลูบ นะครับลูบพื้นที่นาให้มันเรียบเนาะหลัง แล้วผมจะมัดใส่คาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับต่อไม้ผมจะใช้แบบนี้นะครับ <coughs> นี่ตัวนี้ ก็หนาประมาณเกือบเกือบสองนิ้วเนาะ เกือบสองนิ้วนะครับความหนา ประมาณนิ้วครึ่งเนาะ ครับก็จะหนักหน่อย ปกติต้องให้หนักกว่านี้เนาะให้ใหญ่กว่านี้เลยนะครับแต่ตัวนี้ผม มันมีแค่นี้เนาะก็เอาแค่นี้ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมัดใส่คาดเดี๋ยวค่อยดูว่าผมมัดแบบไหนนะครับ เริ่มคาดแล้วครับ อ่านี่ครับก็จะประมาณนี้ ผมเปลี่ยนไม้ใหม่นะมันใหญ่เกินเนาะ นี่มันใหญ่เกินผมถอดออก ถอดออกนะครับมันใหญ่เกินนะครับ นี่คาดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ไม่เรียบเท่าไหร่เนาะ แต่ตรงนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้เรียบครับ เรียบฝนตกใส่มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว นะครับใช้ได้อยู่ นะครับ นี่ ตรงที่คาดไป คาดรอบเดียวนะครับนี่ ก็ไม้มัดใส่มันก็ดีไปอย่างเนาะมัน มันจะเหมือนเราคาดสองรอบในทีเดียวนะครับ ครับแต่ว่ามันจะดึงเม็ดข้าวไปหน่อยนิดนึงนะครับมันจะดึง เม็ดข้าวมันจะไปไปกับไม้หน่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะหรอกนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ประมาณสองไร่ครึ่งนะครับ เมื่อวานก็สองไร่ครึ่งวันนี้ก็สองไร่ครึ่งนะครับ ก็พรุ่งนี้อีกก็ประมาณสองไร่นะครับพรุ่งนี้เพราะว่าเหลือข้างบนนะ นะข้างบนนะสองไร่ดูฝนครับ มืดเลยดำเลยนู่น ไอ้ทางนู้นเป็นอุบลเนาะจังหวัดอุบลนะครับ มืดเลย ก็ ตอนเที่ยงๆก็ตกมาอยู่แต่ไม่แรงเนาะ นี่มีน้ำหน่อยนึงแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อ่านี่ครับมันก็เรียบขึ้นหน่อยนึงแต่ไม่มากเนาะ ปกติมันจะเป็นเป็นเส้นเนาะเป็นเส้นเป็นเส้นไอ้รอยคาดนะครับ แต่ตัวนี้คือ มันหายแล้ว นี่มันมันเรียบเลยอ่าเหลือเป็นเส้นอยู่นะครับนี่ ก็นามันไถไม่เรียบเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไอ้ หญ้ามันเยอะจัดนะครับปีนี้ยอมรับเลยหญ้าเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนทุกปีเนาะทุกปีหญ้าไม่ไม่ไม่เท่านี้นะครับ ปีที่แล้วก็ดำทำนาดำแต่ปีนี้ไม่ได้ดำนะหวานเลย อ่านี่ครับก็ ทำนาแบบบ้านๆเนาะ ก็คาดเอาใช้รถไถเดินตามคาดเอานะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับน้ำมันเติมไว้ร้อยหนึ่งนี่เอาอยู่ทั้งวันนะครับ นี่น้ำมันร้อยหนึ่งนี่คาดทั้งคาดทั้งไถอยู่ทั้งวันนะครับ ก็ประหยัดน้ำมัน ก็นามันเป็นนาแบบไม่ไม่ใช่แปลงเดียวเนาะ แบบ ยังไงล่ะคันนานี่แบบว่า ไม่รู้ว่ากี่เส้นต่อกี่เส้นครับเห็นไหม แบบมองไปเห็นแต่คันนาเลยบังนู่น ขวางกันเต็มเลยนะครับ <laughs> มันก็ไถยากหน่อยนิดนึงเนาะไม่เหมือนนาเหยียดใหญ่ๆ แล้วแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากเลยแค่เอามัดใส่ มันก็เรียบแล้วแต่นานไม่เสมอเนาะ แค่นี้ก็โอเคแล้วข้าว กบข้าวดีอยู่ อันนี้ครับเริ่ม เริ่มหาดูยากนะยุคนี้รถไถเดินตามแต่ว่า ขนาดเปลี่ยนมากี่ยุคแล้วแต่ว่ารถไถเดินตามเนี่ยไม่หมดสักทีนะครับ ยังมีคนใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ปีนี้มีคนมาถามจ้างพวกผม ให้ไปคาดนาให้หรือว่าไถนาให้ไหมรถใหญ่มันลงไม่ได้นะครับ ทั้งสามสี่คน นะครับหลายคนเลยล่ะมากกว่านั้นอยู่ แต่ผมไม่มีเวลาเนาะ ก็ไม่ได้ไปรับจ้างเขา นะครับแค่ของตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> พอไว้ไถของตัวเองนะครับ บางนารถใหญ่เขาลงไม่ได้เขาก็มาเรียกรถไถเดินตามไปไถให้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวพาเดินดู เห็นไหมครับ ถ้าตรงไหนดินมันไถไม่ค่อยมีหญ้าเนาะแล้วก็เสมอเสมอนี่มันก็ เรียบในครั้งเดียวเลยนะครับ แต่ตรงไหนหญ้าเยอะนี่เห็นไหมแบบนี้นี่มันก็ไม่ไม่เรียบนะครับ สองวัน ถ้าทำดีๆสองคนนี่ผมก็ ทั้งไถทั้งคาดสองวันแล้วก็หว่านด้วยนะครับทั้งไถทั้งคาดทั้งหว่าน สองวันประมาณเจ็ดไร่เนาะวันละสามไร่ครึ่งนะ ประมาณสองวันก็เสร็จแล้ว วินใหญ่ ครับผมใส่วินใหญ่เกินเนาะเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งยังเร็วเลยเห็นไหมครับขนาดเกียร์หนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าเกียร์สองนี่วิ่งนะครับ อ่ามันเรียบเลยเห็นไหม โอ้เรียบไปเลยนะครับ ก็โอเคใช้ได้ ครับ นี่ อ่าข้างบนนี่ก็เป็น มันนะครับ ตัวนี้ไอ้ตรงนี้มันไม่มีน้ำเนาะ ทุกปีนี่จะไม่มีน้ำเลยนะครับเพราะว่ามันคนละระดับไอ้ระดับกันเห็นไหม นี่ข้างบนหน่อยจะสูงนะครับนี่สูงหมดเลย ตรงนี้จะต่ำลงนี่ต่ำลงไปนี่เลยต่ำมากนะครับเห็นไหมมันเป็นขั้นขั้นบันไดลงไปเลย มันจะต่ำนะครับ ก็เลยปลูกมันใส่เดี๋ยวค่อยดูก่อน ถ้าเกิดฝนดีจัดก็ จะ เอาข้าวมาดำนะครับจะดำดำเอานะดำนาไปเลย ไถทิ้งเนาะแต่ตัวนี้ผมเอาเง่ามันนะมาปลูกไม่ไม่ไม่ใช่ต้นต้นใหม่นะ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้ครับเป็นเง่านะครับเง่ามันนี่เริ่มเริ่มแตกยอดแล้วเห็นไหมเริ่มแตกยอดแล้ว เป็นเง่ามัน ยกล่องวันนี้ตอนเช้าตอนเย็นๆฝนตกใส่นะครับโอ้แย่เลย แต่อันที่จริงช่วงนี้มันมันไม่เหมาะที่จะปลูกมันเนาะเพราะว่า ไอ้ยังไงล่ะ <coughs> มันฝนมันจะตกบ่อยนะครับถ้าฝนตกบ่อยนี่พวกร่องพวกนี้มันจะแน่นนะครับแน่นแล้วทำให้มันไม่งามนะครับ ถึงงามก็ลงหัวไม่ดีไม่ไม่ไม่ดีนะครับ นี่แต่ว่า ตัวนี้ผมปลูกเสี่ยงไปเลยเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ พอปีที่แล้วนี่ข้าวมันไม่เป็นเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าไอ้น้ำไม่อยู่เนาะ ขนาดปั้นคันนาสูงเห็นไหมครับนี่ นี่ปั้นคันนาสูงยัง น้ำยังไม่อยู่เลยครับ ฝนไม่ตกแค่สามวันเท่านั้นน้ำหายหมดเลยตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะ ผมก็เลย ลองกับมันปลูกดูปีนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าฝนแรงก็ดีไปนะถ้า ฝนดีก็ไถทิ้งนะครับแต่ผมมองดูแล้วนุ่น น่าจะดีนะ <laughs> อ่ะว่ากันไปเนาะ ทำหาไปอย่างนั้นแหละครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะคาดช่วยพี่ผมอยู่ นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ติดลมตรงนี้ นี่หน้าข้างๆเขาหวานก่อนเป็นเดือนนะครับ ก็งามแล้วนะครับงามแล้ว หวานทันนะครับแต่พวกผมนี่ไม่มีเวลาเนาะเพิ่งมาว่างนี่ครับ แล้วก็ไถช้านะครับปีนี้ ทุกปีผมไถไว้นานแล้วก็เฮ้ยถอนมันออกแล้วก็ไถเลยนะครับ แล้วก็ผ่านไปประมาณสิบห้าวันก็มาไถหว่านข้าวนะครับมันก็จะดีเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมปล่อยไว้ ครึ่งเดือนค่อยมาไถนะครับกินน้ำก่อน มาแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนกับพี่ผม นู่นทางอุบลครับ ทางนั้นเป็นจังจังหวัดอุบลครับ ตกแล้วน้องผมอยู่อุบลบอกว่า ตกแรงอยู่ นะทางอุบลเขาบอกว่าตกแรงอยู่ ตรงนี้มันลมด้วยนะครับนี่เมื่อเช้าติดลมตรงนี้ สองสามครั้งนะครับ ปล่อยให้มันทำงานเอง <laughs> งานเห็นไหมมันก็เรียบไปเลยเอาเอาเอาจะขึ้น ก็จะหนักเครื่องหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันเอาดินไปด้วยเนาะนี่ พอได้อยู่ ดินมันก็หลุดออกเองนะครับ เอาเลย โอเคครับก็ ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยเนาะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ